หมีเขาต้องดูกลางคืนโอเคไหมถ้าถึงกลางคืนมาได้อะเดี๋ยวปอจะขึ้นดูหมีกลางวันเขามาดูหมีกันตกลงไหม แล้วเดี๋ยวหาอย่างอื่นเล่นกัน หนูเคยกินขนมหนูอย่างเดี๋ยวป้าป่าไปเล่นโอเคไหมวันนี้เราเล่นกันทั้งวันเลยนะ คือป้าป่ามานอนนี่ นอนตรงนี้เหรอ เจอป้าป่านอน มานอนใช่ไหมคือป้าป่ามานอน นอนนอนนอนหนูลงก่อนแล้วป้าป่าจะนอนได้ ได้ก็ ลงก่อน <laughs> อู้แล้วป้าป่านอนลงไปตอนนี้ป้าป่าทับหนูตายแอ้งแม่งเลย หนูต้องลงก่อนหนูต้องลงแล้วหนูถึงจะขึ้นมาตรงนี้ได้โอเคไหม เออ ขึ้นมานอนเออหู้แล้วแต่หนูต้องลงก่อนหนูต้องลงก่อนชุดใจต้องลงก่อนใช่เก่งมากฉลาดมากลูกโอเค ขึ้นมา อึ๊บ ขึ้นมาเออ ขึ้นมาแล้วจะได้ต่อนอนยุกเอี้ยเหรอ เอ้ยเอ้ย
ป้า
เอ้ยเขาจะมาดูหมีกลางวันกันโอเคไหมถ้าดูหมีกันเรากลางคืนตกลงก็ ตกลงไหม นะตกลงนะ